ครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นเอ็นไทลีนบิ๊กเกมนะครับผมสีส้มเลยนะครับผมตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับผมตัวนี้สีหายากนะครับผม นะฮะ นำเข้ามานะฮะ ทุกปอนด์เลยนะครับผมขนาดทุกปอนด์เลยนะครับมีตั้งแต่12ปอนด์นะครับผม12ปอนด์นะครับผม นะ12ปอนด์ดูหน้าตัดนะฮะ 0.35 นะครับความยาว 1,074 เมตรนะครับผม มี15ปอนด์นะครับผม15ปอนด์ 0.38 นะฮะความยาว822 เมตรนะครับผม มี20ปอนด์นะครับผม 0.45 นะครับผมความยาว594 เมตรนะครับผม แล้วก็จะมี25ปอนด์นะครับผม 0.48 ความยาว544 เมตรนะครับผม แล้วก็จะมี30ปอนด์นะครับผม0 จุดเท่าไหร่เอ่ย 0.55 นะครับความยาว402 เมตรนะครับผม แล้วก็จะมี40ปอนด์นะครับผม 0.6 นะครับผม ความยาว338 เมตรนะครับผม แล้วจะมี50ปอนด์นะครับผมขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับคือ50ปอนด์นะครับผม 0.71 นะครับผม หน้าตัดนะครับผมความยาว251 เมตรนะครับผมตัวนี้เป็นเอ็นเต็มนะครับผมเป็นของไทลีนนะครับผมเป็นเอ็นเต็มนะครับผมไทลีนแท้เลยนะครับผม นะสีส้มนะครับผมสะท้อนแสงนะครับผมค่อนข้างจะแจ่มนะครับผมเหมาะกับทุกงานเลยนะครับผมงานหน้าดินก็ได้นะครับงานอ่างเก็บน้ำนะครับผม นะฮะงานบ่อตกปลานี่น่าจะขายได้ดีมากเลยนะครับเพราะสีจะได้เห็นชัดๆนะครับเวลาแสงวิ่งลงไปนะครับสายเอ็นวิ่งลงไปในอ่างนะครับผม จะเห็นชัดมากเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะขายดีมากเลยนะครับผมสินค้าตัวนี้นะครับตัวนี้เคยปกติที่จะม้วนประมาณ500กว่าบาทนะครับผมแต่ตอนนี้บริษัทนำเข้ามาเองแล้วนะครับผมเหลือ300กว่าบาทนะครับผม350 บาทนะครับผม นะสนใจสินค้าทักได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ 0881 2 6 100 นะครับผมเฟซร้านก็พานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม ก็สินค้าก็เข้ามาทุกขนาดครับค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผม นะฮะสั่งได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมเมื่อก่อนเคยมีพวกนำเข้ามานะครับมาขายม้วนละ500เลยนะครับผมตัวนี้ นี่บริษัทนำเข้ามาเองเลยนะครับผมสีนี้นะครับผม นะฮะเอ็นตัวนี้ค่อนข้างจะจัดเต็มนะครับ สวยทนนะครับผมทนบาดตอทนทุกอย่างเลยนะครับผม นะฮะสินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม นะฮะ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ